สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่อง RTX Corporation นะคะบริษัทนี้หลายคนมองว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยในวงการป้องกันประเทศแล้วก็อากาศยานด้วย ใช่ค่ะ คือดูเป็นตัวเลือกที่มั่นคง น่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาว เพราะมันเกี่ยวกับทั้งเรื่องงบกลาโหม แล้วก็เรื่องการเดินทางทางอากาศที่กำลังฟื้นตัว ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์ภาพรวมของ RTX ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจอะไรที่ทำให้ RTX โดดเด่นจริง ๆ ทั้งเรื่องธุรกิจ เรื่องที่เขาเรียกกันว่าความได้เปรียบเชิงแข่งขันหรือ moat แล้วก็แนวโน้มข้างหน้าด้วยค่ะ มาเริ่มตรงโครงสร้างธุรกิจเขาก่อนเลยนะคะ ที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก ๆ คือ RTX เนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของRaytheon เดิมที่เด่นเรื่องป้องกันประเทศ กับอีกส่วนคือธุรกิจการบินอย่าง Pratt Whitney แล้วก็ Collins Aerospace อะค่ะทำให้ตอนนี้เหมือนมี 2 ขาหลักๆ เลย รายได้ก็พอๆกันด้วยประมาณ 50-50
รายได้มันไม่ได้มาแค่จากการขายของชิ้นใหญ่ ๆ อย่างระบบขีปนาวุธ หรือว่าเครื่องยนต์เครื่องบินแล้วจบนะครับ แต่รายได้ก้อนสำคัญจริง ๆ แล้วก็ต่อเนื่องมาก ๆ เนี่ยมาจากการซ่อมบำรุงหรือ MRO ที่เราเรียกกันครับ ทั้งฝั่งระบบเรดาร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศต่างๆ หรือแม้แต่เครื่องยนต์ไอพ่นสมรรถนะสูงของ Pratt Whitney แล้วก็พวกระบบ Avionics ของ Collins ด้วย คือต้องเข้าใจว่ากำไรจาก MRO ระยะยาวเนี่ยมันมักจะสูงกว่ากำไรจากการขายของใหม่ครั้งแรกด้วยซ้ำไปครับ มันเลยเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ของธุรกิจนี้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าขายครั้งแรกไปแล้วก็เหมือนเปิดประตูไปสู่รายได้ระยะยาวจากการบริการซ่อมบำรุงนี่เอง ซึ่งพอเป็นแบบนี้ลูกค้าก็ต้องกลับมาใช้บริการเรื่อยๆ มันก็เลยดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของความได้เปรียบหรือ moat ด้วยใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกบ้างคะที่ทำให้ RTX เขาได้เปรียบขนาดนี้
ถูกต้องเลยครับ เรื่อง moat นี่สำคัญมาก เป็นจุดแข็งหลักของ RTX เลยครับ มีอยู่หลายด้านประกอบกันนะ อย่างแรกที่ชัดเจนมาก ๆ เลย คือสัญญาผูกพันระยะยาวกับลูกค้าภาครัฐ โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมสหรัฐครับ คือโครงการพวกนี้มันใช้เวลาวิจัย พัฒนานานมาก พอได้รับเลือกแล้ว สัญญามันมักจะยาวเป็น 10 ถึง 20 ปีเลยนะครับ มันก็เลยทำให้มีรายได้ที่ค่อนข้างแน่นอนเข้ามาตลอด
โห สัญญายาว 10-20 ปีนี่ฟังดูมั่นคงมาก ๆ เลยนะคะ แต่มันมีความเสี่ยงไหมคะ ถ้าแบบนโยบายรัฐบาลเปลี่ยน หรือมีการตัดงบกระทันหันอะไรงี้
เป็นคำถามที่ดีครับ แน่นอนความเสี่ยงมันก็มีอยู่บ้างแหละครับ แต่ว่าโดยธรรมชาติของอุตสาหกรรมนี้ การจะเปลี่ยนผู้รับเหมาหลักกลางคันเนี่ยมันทำได้ยากมาก เพราะมันเกี่ยวกับความมั่นคงโดยตรง แล้วก็เทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากๆด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็เชื่อมไป moat อย่างที่ 2 เลยครับ ก็คือต้นทุนในการเปลี่ยนผู้ให้บริการ หรือ switching cost ที่มันสูงมากๆครับผม ไม่ว่าจะฝั่งกลาโหม หรือฝั่งการบินพาณิชย์ก็ตาม การที่ลูกค้าภาครัฐ หรือสายการบินใหญ่ ๆ จะเปลี่ยนไปใช้ระบบอาวุธ หรือเครื่องยนต์จากเจ้าอื่นเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็แพงมากจริง ๆ ครับ และ moat ตัวสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเชิงลึกหรือ Deep Tech ครับ อย่างเทคโนโลยีเครื่องยนต์ GTF ของ Pratt Whitney ที่เน้นเรื่องประหยัดน้ำมัน ประสิทธิภาพสูง หรือพวกระบบเรดาร์ ระบบขีปนาวุธล้ำๆของ Raytheon ครับ การมีเทคโนโลยีที่น่าเชื่อถือแล้วก็ล้ำหน้ากว่าคู่แข่งเนี่ย มันทำให้ยากมากครับ ที่จะมีใครเข้ามาเลียนแบบ หรือมาแข่งได้ง่าย
ฟังดูแล้ว moat เขาแข็งแข็งหลายชั้นมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งสัญญารัฐบาลยาวๆ switching cost ก็สูง แถมเทคโนโลยีก็ยังล้ำหน้าอีก แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ ปัจจัยอะไรที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญให้บริษัทเติบโตต่อไปได้อีกคะ ในโลกที่มันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิด ก็จะเห็นโอกาสสำคัญสำคัญ ที่มันเชื่อมโยงกับเทรนด์ใหญ่ ๆ ของโลกเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ งบประมาณด้านกลาโหมที่มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ในสหรัฐนะครับ แต่หลาย ๆ ที่ทั่วโลกเลย จากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เราเห็นกัน ทั้งยุโรป ตะวันออกกลาง เอเชีย ซึ่ง RTX เป็นผู้เล่นรายใหญ่ ก็แน่นอนว่าได้รับประโยชน์ตรงนี้ไปเต็ม ๆ
อืมหืม จริงด้วยค่ะ ข่าวความขัดแย้งมีให้เห็นตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ และปัจจัยที่ 2 ก็คือการฟื้นตัวของการเดินทางทางอากาศทั่วโลกหลังช่วงโควิด -19 พอคนกลับมาเดินทางเที่ยวบินมากขึ้น ความต้องการเครื่องบินใหม่ก็เพิ่ม แล้วที่สำคัญคือ ความต้องการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ ระบบต่างๆ หรือ MRO เนี่ย มันก็สูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นรายได้หลักของกลุ่มธุรกิจการบินของ RTX เขาอยู่แล้ว
ก็คือได้ทั้งจากความมั่นคงแล้วก็ได้จากคนเดินทางด้วย
ครับผม นอกจากปัจจัยภายนอกพวกนี้แล้ว ถ้าดูภายในเอง สถานะทางการเงินของ RTX ก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับ เขามีประวัติการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ มีซื้อหุ้นคืน แล้วก็มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งเหล่านี้มันก็ช่วยสนับสนุนความสามารถในการลงทุนแล้วก็การเติบโตในระยะยาวได้ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปได้ว่า RTX นี่มีบทบาทคู่ขนานกันไปเลยนะคะ ทั้งในโลกความมั่นคง แล้วก็การเดินทางทางอากาศ ความแข็งแกร่งก็มาจากหลายทางมาก ทั้งสัญญาภาครัฐ เทคโนโลยีที่ตามยาก switching cost สูง แล้วก็ยังได้แรงหนุนจากเทรนด์ใหญ่ๆ ทั้งงบกลาโหมที่เพิ่มขึ้น กับการที่คนกลับมาเดินทางมากขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือภาพรวมที่น่าสนใจมาก ๆ แต่ถ้าจะให้ทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ คือนอกเหนือจากเรื่องตัวเลข งบการเงิน หรือสัญญาต่าง ๆ เนี่ย การที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญของโลกเรา ทั้งเรื่องความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ แล้วก็เรื่องการเดินทางเชื่อมต่อของผู้คน มันต้องพึ่งพาเทคโนโลยีและความสามารถของบริษัทเอกชนขนาดใหญ่อย่าง RTX มากขนาดนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแล้วก็ อาจจะเปราะบางด้วยซ้ำระหว่างความมั่นคงของโลก กับระบบเศรษฐกิจการค้าเสรีในยุคปัจจุบันนี้ยังไงบ้าง อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องธุรกิจนะครับ แต่ก็น่าเก็บไปคิดต่อไม่น้อยเลยครับผม